เวลาเข้ามาปรับรูปหน้าอย่างเงี้ยคนไข้บางคนจะเข้ามาด้วยความต้องการแน่วแน่มาแล้วตั้งจิตมาเลยว่าฉันจะฉีด fat อย่างเดียวโปรนี้กรามถูกใจฉันจะฉีดกรามอย่างเดียวอะไรเงี้ยหรือบางคนก็ฉีดคางว่าไปหลักๆก็จะมีสามตัวฉีดกล้ามเนื้อกรามตรงนี้ฉีดแก้มแล้วก็มีฉีดคาง จะคุยกับคนไข้ก่อนแหละว่าเออเขาอยากได้รูปหน้าประมาณไหนคนไข้บางคนเนี่ยฉีดแค่กรามก็เพียงพอแล้วเพราะจริงๆรูปหน้าของเขาเหมือนตัวกรามเนี่ยทำให้หน้าเขาดูสั้นเป็นหลักฉีดกรามเพียงอย่างเดียวก็จะดูเปลี่ยนเยอะ หรือบางคนแบบกรามไม่มีแต่ว่าแก้มเยอะอย่างเช่นหมอเป็นต้นอย่างนี้ฉีดแต่แฟตหน้าก็จะดูเปลี่ยนเยอะ บางคนแบบหน้าลีนดีอยู่แล้วแต่แบบเออหน้าดูไม่มีมิติแล้วหรือว่ามันแบบไม่ได้ดูเรียวเท่าที่ควรเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นงานคาง งั้นเราก็ต้องเข้ามาดูก่อนแล้วก็ประเมินด้วยกันนั่นแหละว่าคนนี้ควรทำอะไรดีหรือบางคนมาถึงจัดเต็มเลยหมอคะหนูทำทุกอย่างหมอเขาจะบอกใจเย็นก่อน <laughs> ใจเย็นก่อนของเราเนี่ยแค่จริงๆแค่เติมคางอย่างเดียวก็พอแล้วอะไรเงี้ยหมอเขาจะบอกตามตรงเสมอเนาะจะฉีดอะไรจะทำอะไรก็ต้องดูว่าปัญหาอยู่ตรงไหนเนาะแล้วเราก็ไปแก้ตรงนั้นแค่นั้นเอง